ทุกท่าน ธรรมะเย็นนี้เราคงคุ้นหูกับคำที่ว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน ที่คนโบราณโบราณมักจะผูกคำไว้แล้วก็ทำให้เราเกิดข้อสงสัย ว่าทำไมบางเรื่องของชีวิตเราเนี่ย พอเจอเรื่องร้ายสักเรื่องหนึ่ง มันก็มักจะ เรียกว่าผีซ้ำด้ำพลอยก็จะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้ผสมเข้ามา เป็นความสงสัยของคนหลายคนว่าทำไมเจอเรื่องร้ายๆตลอดปี 6-7 เรื่อง และเรื่องดีๆบางทีมีโชคมีลาภมีวาสนามียศตำแหน่งก็มักจะขึ้นเอาขึ้นเอามาหลายครั้งต่อปี จึงต้องบอกว่าคนโบราณได้ผูกคำไว้ดีว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน เกี่ยวข้องกันได้ว่า ในระบบของกรรมเมื่อทำกรรมที่ไม่ดี ยังไงเสียก็ต้องมีดอกผลของกรรมที่ไม่ดี ดอกผลของกรรมทำหนึ่งครั้ง ก็จะต้องทบต้นทบดอกเหมือนคนที่ไปทำความผิดเพียงแค่ครั้งเดียวทำไมต้องติดคุก20 ปี ศาลต้องตัดสินจำคุก13 ปี 4 เดือน หรืออย่างไรยังไงก็ต้องบอกว่า ในส่วนนี้ทั้งกรรมดีก็ตามทีก็มีดอกผลของความดี ความดี ก็มีดอกผลก็มาทำให้ได้รับผลของกรรมดีหลายครั้ง ดังนั้นจึงบอกกับท่านทั้งหลายว่า เมื่อ จะต้องอยู่ในโลกนี้ที่เรายังไม่บรรลุนิพพานยังต้องอยู่กับโลกของความเป็นจริงก็ขอให้ทำบุญแต่พอหาบทำบาปแต่พอหิ้วก็คือบุญเป็นหับหาบให้เยอะๆ บาปแต่พอหิ้วก็พอสมควรแต่น้อยๆถ้าจำเป็นก็ต้องทำจำเป็นต้องทำก็ น้อยๆหน่อยอย่างนี้จะเป็นการปลอดภัยกว่าเมื่อชีวิตอยู่กับดอกเบี้ยของกรรมดีและอยู่กับดอกเบี้ยของกรรมไม่ดี ก็ให้ดอกเบี้ยนี้มันเป็นดอกเบี้ยแห่งความสุข และดอกเบี้ยของความทุกข์ค่อยๆลดลง ด้วยการฝึกหัดปฏิบัติของเราอย่างนี้ขอทุกท่านมีความสุขอยู่บนพื้นฐานของการสู้กับกิเลสของตัวเองและอยู่กับโลกของความเป็นจริงด้วยความปลอดภัย เจริญพร